สวัสดีฮะวันนี้ Bangbang ontour พาชม มอเตอร์ไซค์อีกหนึ่งรุ่นนะฮะ รุ่นนี้นะครับเฮียชัยดอนคิงของเรา ได้เดินทางรอบโลกมาแล้วนะครับกับเจ้า Kawasaki KLR หกห้าศูนย์ นะครับผม เป็นรถ หกร้อยห้าสิบซีซี สูบเดียวนะครับตัวนี้ นี่ฮะเครื่องตั้งตัวเดียวเลย ตัวนี้ เป็นปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ รถตัวล่าสุด จากค่าย Kawasaki มาพร้อมกับชุด ชุดหน้าเขาสวยนะหล่ออยู่ใช้ได้เลย มีสปอตไลท์ศูนย์หนึ่งคู่ให้แล้วก็ มากับล้อ หน้า ยี่สิบเอ็ด นะครับผม feeling ก็ อัตราเร่งต้นดีมากเลยฮะ จะไม่ใช่รถที่เน้นความเร็ว ขี่ดีเลยทีเดียว มีกระเป๋า ให้ด้วยนี่กระเป๋าสวยอยู่ ใช้ได้เลย ท่อเดิมๆเขาจะเงียบไปนิดนึง ถ้าใส่ท่อแต่งผมว่าน่าจะสวยงาม แล้วก็เสียงดีกว่านี้หน่อย นี่เดี๋ยวชุด handling เขาดีครับผมขี่สบายดีนะฮะ ยอมรับเลยว่าขี่สนุกมากตัวนี้ วิ่งไปแค่ เจ็ดพัน โลเองฮะคันนี้ ใครที่หารถเดินทางเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ ที่น่าสนใจ เรียกได้ว่าเป็นรถนอกกระแสเลยคันนี้ แต่ทางเมืองนอกนะครับฝรั่งนิยมมากเลยนะครับ เค แอล อาร์ หกห้าศูนย์ ลอง search ใน YouTube ดูได้เลย อ่าโอเค แล้วเราลองมาฟังเสียงของเขาดูกันว่า เสียงท่อเดิมๆหกร้อยห้าสิบสูบเดียว จะเป็นอย่างไร เสียงอาจจะไม่ได้ไพเราะเท่าไหร่ โอ้เงียบๆเลย เพราะเขาจะเล็กมากเลยครับ นี่เราก็สามารถใส่ปี๊บใบบนได้อีกหนึ่งใบ อัตราเร่งดีมากคันนี้ อ่า สวยงามมากครับผม คลาสสิกมากคันนี้ เห็นแล้วอยากจะเอาไปผจญภัยเลยนะฮะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเวลาไปเลย อาจจะไปลุยสวนผึ้งสักรอบหนึ่งนะฮะ อ่า สวยงาม นี่เขามีสวิตช์ไฟเสริมมาให้ด้วยนะฮะอีกหนึ่งอัน ผมลองกดให้ดูนะ นี่มีเป็นแบบสโตกก็มีครับ ว้าว กลางคืนสว่างมากเลยครับตัวนี้ บอกได้เลย เป็นรถที่ ที่น่าใช้หนึ่งคันเลยนะครับ เจ้า เค แอล อาร์ ถ้าเพื่อนๆสนใจก็ลอง หาดูในท้องตลาดที่ศูนย์ก็ยังพอมีขายอยู่นะครับตัวนี้ ราคามือหนึ่งนะอยู่ประมาณ สามแสน ต้นๆนะครับ โอเคประมาณนี้ครับผม ใครชอบก็ลองคอมเมนต์ไว้ให้ได้เลยนะครับ ไว้ถ้ามีโอกาสมีเวลาผมจะเอาไปลุยให้ชมกันนะฮะรุ่นนี้ สวัสดีครับผม